โอ้อูโออูโอโออูอูกาอูกาอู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  <laughs> ตอนนี้ก็มาอยู่กับ Five Nights Tower Defense นะฮะ หลังจากที่พี่แอบไปฟาร์ม pumpkin มา 140,000 อัน เพื่อจะมารีวิว 2 ตัวละครนี้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นใช้ 30,000 นะฮะ เป็น Grim Foxy ทำไมดูไม่น่าใช้เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับใช้ 100,000 นะฮะ ก็เป็นเจ้าตัว Cloud Trap นะครับ เอ้ย อันนี้เท่เหมือน Springtrap เลยอัปเปิดกล่องแรกไป Grim Foxy อ่ะ มี 2 กล่องด้วยนะ <laughs> ไม่มีสีลุ้ง shiny ให้หน่อยหรอ Cloud Trap อีก 1 กล่องนะครับ ไหนเจ้า Grim Foxy เป็นตัวละครสาย splash แล้วก็ Cloud สะกดไงวะ CL Cloud Trap อันนี้เป็น splash stun นะครับ ไหนดูสิ Cloud Trap splash stun อู้ damage สูงสุด 3,500 ระยะ 25 cooldown 2 วิ splash stun เนี่ยเป็นตัว meta ใหม่ที่ค่อนข้างดีนะครับ Grim Foxy อันนี้เป็นแค่ splash ธรรมดา แต่ใช้เงินลงแค่ 500 น่าจะเป็นตัวต้นเกมเนาะ จริงๆ splash stun เนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งCircuit Baby นะครับ ตัวนี้ก็ splash stun เหมือนกัน แรงกว่าด้วย cooldown เท่ากันแต่ว่า ระยะ อ๋อ อันนี้ระยะมากกว่า 3 เว้ย ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปคนละแบบเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอทำการไปสุ่ม buff ก่อนละกันนะครับ อ่ะ Grim Foxy ได้เป็น Withered damage 25 ระยะ 25 ลด cooldown 25%ก็ถือซะว่าเอามาใช้ก่อนละกัน เพราะว่ามันเป็นตัวที่ไม่น่าใช้สักเท่าไหร่เว้ยดูข้อมูลแล้วมันดูกากๆ อ่ะ Cloud Trap เนี่ยพี่มองว่าถ้าได้ลด cooldown จะดีเว้ย เพราะว่ามันจะ stun ถี่ขึ้นนะครับ โอเค พี่ก็เป็น Withered เหมือนกันลด cooldown 25%นะฮะ น่าจะถือว่าแจ่มเลยแจ่มมากๆ อ่ะไหนดูสิ ลด 25%เอ้ย อันนี้ไม่มีบอกว่ะ แต่ถ้าสมมติเข้าเกมไปน่าจะเหลือประมาณ 1.5 วิเนาะ cooldown เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลง End Raid ของกิจกรรมฮาโลวีนดีกว่า ใช้ทีมไงเดียใช้ทีมแบบไหนดี เอาเป็นแค่เข้าไปรีวิวตัวละครละกัน ก็ Phone Guy เอามาต้นเกมช่วย slow นะครับ ตัว Eclipse Bellora เนี่ย มันถ้าเป็น shiny จะดีนะ ถ้าไม่ shiny อ่ะพี่ว่าข้อเสียมันเยอะเว้ย boost damage แค่ 1.27%อ่ะ ซึ่งมันน้อยกว่า Endo ที่เป็น shiny เกือบครึ่งหนึ่งนะ ถือว่าเยอะมาก ก็เพราะงั้นไม่ใช้ละกันนะครับ ตัวนี้ใครมีแบบ shiny เนี่ย ลองติดต่อทักมาได้นะ แบบพี่ผมอยากจะขายต่อ ขายต่อเท่าไหร่กี่โซก็บอกได้นะครับ เอาเป็นว่าใช้เจ้าตัว Push Trap Push Trap แบบ Rainbow อยู่ไหนวะ เอ้ย ตัวละครมันเยอะจัง อ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ Rainbow ดิ shiny แล้วก็ Music Man นะครับ อีก 1 ตัวลด cooldown ใช้ประมาณนี้ละกัน ก็เดี๋ยวไปลองดูใน end raid ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันคนละหนึ่งครั้งด้วยนะฮะ และขอฝาก UgPhone แอปพลิเคชันสำหรับบอท AFK ไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะฟาร์มใน map Toilet Tower Defense และ Five Nights Tower Defense แต่ก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยทุกคนฟาร์มง่ายขึ้นอย่างสบาย 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็น Android iOS หรือจะเป็น Windows บนคอมก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะ ไม่ต้องมีคอมมีเพียงแค่มือถือก็สามารถใช้ได้เลยสำหรับ UgPhone นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์ที่ทุกคนสามารถปล่อยบอทฟาร์ม 24 ชั่วโมง จะเปิดกี่ ID จะเปิดกี่จอ จะเปิดกี่ map ก็สามารถทำได้ อย่างในคลิปก็จะเห็นนะครับว่าของพี่มีทั้งหมด 3 ID เลยนะ มั่นใจเลยว่าสายพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับ โดยราคาเริ่มต้นนะครับอยู่เพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น แถมมีให้ทดลองฟรีด้วยกรอกโค้ดเกม22นะครับเพื่อรับโค้ดไปทดลองฟรีได้เลย หรือกดดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มีคลิปทำสอนไว้แล้วนะ มาเรามาดูเจ้า Grim Foxy ดีกว่า Grim Foxy เนี่ยใช้เงินในการลง 500 นะครับ เป็นตัวละครประเภทต้นเกมใช้เงินลง 500 damage 500 ระยะ 25 cooldown 1.875 นะฮะ ถ้าสมมติใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็มีก็ดีนะ เลเวล 2 ก็ damage เป็น 625 ระยะ 27.5 cooldown 1.65 นะครับ มันใช้เงินในการอัพเลเวลน้อยมากอะใช้ 500 ในการขึ้นเลเวล 3 ค่อนข้างน้อยเลย พอเลเวล 3 damage 750 ระยะ 30 cooldown 1.35 นะครับ ใช้ 600 ขึ้นเลเวล 4 และพอเลเวล 4 ก็เป็นเลเวลสุดท้าย damage 1,000 ระยะ 31.3 cooldown 1.125 นะครับ อ๋อ Grim Foxy สามารถวางได้ 3 ตัวนะฮะ ก็เป็นตัวต้นเกมเนาะ แต่ถามว่าดีสุดไหมพี่ก็ยังให้ Phone Guy ดีกว่าละกัน คือ Phone Guy มันเป็น AOE แบบ 100%น่ะ ไม่ใช่ต้องมาลุ้นแบบ splash อะเนาะ แล้วก็ slow ได้ด้วยก็เลยคิดว่าดีกว่า แต่ตัวเนี้ยถ้าสมมติใครเป็นสายบอทเนี่ย เอามาใช้ได้เว้ย ใช้ในการบอทฟาร์ม pumpkin หรืออะไรเงี้ยได้นะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ตัวต่อไป Clown Trap Clown Trap Splash Stun Splash Stun น่าจะมีแค่ 2 ตัวในเกมหรือเปล่า อันนี้พี่ไม่ชัวร์เหมือนกัน อีกตัวจะเป็น Circuit Baby ที่บอกไปตอนต้นคลิปเนาะ Clown Trap นะครับเลเวล1 damage 2,500 ระยะ 25 cooldown 1.5 ใช้เงินวาง 8,000 ใช้เงินอัพ 10,000 เลเวล2 damage เป็น 3,125 ระยะ 27.5 cooldown 1.5 นะครับ พอเลเวล3 damage เป็น 3,750 ระยะ 30 cooldown 1.5 รู้สึกว่าจะ stun กับบอสไม่ได้นะฮะ ก็คือบอสไม่มีผลเนาะ แต่ stun กับตัวทั่วไปได้ แต่ว่าตอนนี้ไอตัวทั่วไปเนี่ยเลือดมันน้อยเว้ย มันตีทีเดียวตายก็เลยดูไม่ออกนะครับ อ่ะ ใช้เงิน 16,000ขึ้นเลเวล4เลเวลสุดท้ายนะครับ damage 4,375 ระยะ 31.3 cooldown 1.5 นะครับ Clown Trap ตัวนี้สามารถวางได้ 3 ตัวละคร ถามว่าดีไหม ส่วนตัวพี่มองว่าโอเคนะ แล้วก็จริงๆเนี่ยสมมติใครเป็นสาย end raid เนี่ย ตัวนี้ก็สำคัญมากในการลง end raid นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอทำการวางใหม่ก่อน เดี๋ยวเริ่มวางตัว buff 3 ตัวเลย ก็วางตัวนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็ Music Man ไว้ข้างล่าง โอเค ตรงนี้แล้วกัน จริงๆ พี่อยากได้เบโลล่า shiny มาแทน Music Man มากเลย ตัวนั้นก็ลด cooldown เยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาตัว buff 3 ตัว Grim Foxy damage เป็น 1,550 ระยะ 78.4 cooldown 0.788 DPS damage ต่อวินะครับ เป็น 1,967 นะครับ ส่วนเจ้า Clowntrap นะครับ Clowntrap นี่ damage เป็น 6,781.3 เยอะมาก ระยะ 48.4 แล้วก็ cooldown 1.5 นะครับ ถ้ามองในมุมมอง damage เนี่ย ถือว่าอ่อนละกันไม่เก่งมากเพราะว่าเบาเบามาก แต่ว่าถ้ามองในความสามารถเนี่ยค่อนข้างถือว่าดี เพราะโจมตี stun เป็นกลุ่มนะครับ อันนี้เนี่ยยังมองไม่ออกเพราะว่ามันทุบทีเดียวตายเดี๋ยวรอ wave หลังๆเนาะสัก wave 60-70 น่าจะได้ดูนะฮะว่าเป็นยังไง แต่อย่าลืมนะว่า Clowntrap สามารถวางได้ 3 ตัวละครนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัดมาที่ wave 69 นะครับ จะเห็นว่าตัวละครเนี่ย เวลาถูกตีมันจะแบบกระตุกกระตุกกระตุกนิดหนึ่งเว้ย แต่ว่ากับบอสเนี่ยไม่มีผลนะ โอ้โห แล้วเลือด 900,000 <laughs> damage ทันปะเนี่ย น่าจะตีนานอยู่นะ อ่ะ ลองสังเกตตัวธรรมดาแล้วกันนะครับ จะเห็นว่ามันเดินแล้วก็หยุด เดินแล้วก็หยุดเนาะ ก็คือมันเป็นเหมือนการ stun นะครับ เรียกว่าไง mini stun แล้วกัน <laughs> แต่ว่าบอสนี่มันตายนานจริงนะ ตัวละครมันไม่มี damage เว้ย ถ้าใช้ลง Endless เนี่ย ให้แบบเพื่อนคนนึงเอามาดีกว่า แล้วคนอื่นเอา damage บอสมาน่าจะโอเคกว่าเนาะ อ่ะ ลองสังเกตรอบๆใหม่นะครับ มันจะแบบเดินเดินชะงักชะงักเดินเดินชะงักชะงักประมาณนี้เนาะ จริงๆเนี่ยถ้าได้เป็น AOE stun อะถ้ามันมีตัวเนี่ยคือโคตรโกงเลยเว้ย อารมณ์แบบตีรอบตัวแล้ว stun ได้อะถ้ามีนะจะดีมาก หรือว่ามีแล้วพี่ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าน่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ น่าจะไปได้ไม่ไกลกว่านี้ละ สรุปก็คือมาได้ 78 wave นะ ก็ถือว่าไกลนะ ขนาดตัวละครมันไม่มี damage อะมีแต่สถานะก็มาได้ไกลขนาดนี้ถือว่าแจ่มแจ่มมากๆ อ่ะ ก็มารีวิวให้แล้วนะฮะ ก็ตัดสินใจดูแล้วกันว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ หรือว่าเก็บ pumpkin ไปสุ่มตัวน่าจะดีกว่าหรือเปล่า ลองตัดสินใจดูแต่ส่วนตัว Clowntrap โอเค แต่ถ้า Clowntrap ไปเทียบกับเจ้า Circuit Baby เนี่ย พูดยากว่ะ Circuit Baby มัน damage แรงกว่าแต่ระยะน้อยกว่า 3 เนาะ แล้วก็ cooldown เท่ากัน เออ น่าคิด น่าคิด <laughs> แถมเจ้า Circuit Baby เองก็วางได้ 3 ตัวเหมือน Clowntrap นะครับ ดีคนละแบบแล้วกัน แต่ว่า damage มาเยอะน่าจะดีกว่าป่ะ เพราะว่าระยะมันก็พอรวม buff มันก็ตีโดนทั้ง map อยู่ดี เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกัน เออ แล้วก็วันอาทิตย์นี้อาจจะมีไลฟ์นะครับ ไม่รู้ว่าจะไลฟ์ดู fan art หรือว่าไลฟ์สดนั่งเล่นเกมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ส่วนเจ้า Eclipse b e r o r a นะครับ ถ้าใครมีก็แบบใช้นี่นะ ถ้าใครจะขายก็ลองติดต่อมาได้นะครับ ว่าจะซื้อแบบโซ่หรือกี่บาทก็ลองเสนอมาแล้วกัน เพราะว่าถ้ามันไม่ใช้นี่พี่ว่ากากเว้ย มันเปอร์เซ็นต์น้อยเกินไป เอาเป็นว่าไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับ